สวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับรายการ Cover เพลง The Series นะครับซึ่ง part นี้ part ที่2ครับ part แรกเรานี่ก็ fail ไปตอนท้ายๆนะครับก็เดี๋ยว EP 2ก็มาแก้ตัว
ก็อย่างที่เห็นนะครับ คุณสอนสิ
โอเคครับไป วันนี้เราก็จะมาร้องเพลงที่มีชื่อว่า
ป้างนครินทร์
อะไรนะชื่อ
คนมีเสน่ห์ครับผมป้างนครินทร์ครับ
ครับผมครับ ของป้านครินทร์ผม โอเคครับไปรับชมรับฟังได้เลยครับผม
ไปไป
3
ไป ไปเลย
เธอทำไมตัวเธอจึงดำดำโอ้แม่งามคำดำเป็นดินสอขนาด2 บีหน้าอกหน้าใจก็ดูเหมือนจะไม่มี จอแบนอย่างนี้หมอเกาหลีคงไม่รับทำ
จนแขนก็จะมือใหญ่
ผู้หญิงอะไรขาโต ใครทำให้เธอโมต้องคอหักตายไม่รู้น้ำหนักเท่าไรกล้าช่างไม่ดูไหมนี่ จะเอาเธอไปแยกมองแต่ละทีไม่เห็นจะมีอะไรสวยเลย แต่ดูรวมแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆจะมีเสน่ห์ มากมายเธอน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ โอเคครับเราก็ รับชมไปแล้วนะครับก็อาจจะแก้ EP 2 เอ้ย EP 1 ได้ไม่มากก็น้อยนะ พอดีเรายังร้องได้แค่ท่อน แรกๆครับเดี๋ยวไปฝึกมาใหม่นะครับ เดี๋ยวเอา EP พิเศษนะฮะโอเค ครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมจะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้
เดี๋ยวนี้ สัญลักษณ์วง กดไลค์ subscribe และกดแชร์ครับอ๋อ ท่านบอก
ตบมือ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 
ดูไม่ทันแล้วอีกรอบหนึ่ง
โอเคครับไปแล้วบ๊ายบาย
ไปปิดกล้องเลยปิดกล้อง